สวัสดีครับวันนี้ ไปประชุมนะครับ ก็ เอาลูกไปด้วยนะครับ ซามูไรพ่อลูกอ่อนนะครับ นี่ครับกำลังกินนมอยู่นะครับ เอาลูกไปด้วยนะครับ มันมันเป็น หน้าที่และมาเป็นภารกิจที่ต้องทำ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูแลลูกไปด้วยนะครับ ม่อน ไดมอนด์ครับ สวัสดีครับ แวะเติมน้ำมันอยู่นะครับแวะเติมน้ำมันครับ ตื่นแล้วครับยิ้มหน่อยครับ โบกมือหน่อยครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อยครับโบกมือหน่อยครับ นี่ยิ้มแล้วตื่นแล้วครับอยู่ในรถครับ เดี๋ยววันนี้ไปรับพี่ดาวิดครับ รอแป๊บหนึ่งไปรับพี่ดาวิดนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ที่
อ่าออกมาครับ เดินรอบๆโรงเรียนดาราครั้งแรกนะครับ น้องไดมอนด์มาครับมาครับครับมาครับ โอ้ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อย่าไปเลยอย่าลงไปอย่าเพิ่งลงไป ลงมาก่อนครับออกมาก่อนเดี๋ยวไปนั่นไปข้างหน้าดีกว่าไป ไป โอ้โห ขี่ลิงตัวแรก อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ
นี่
ลิงครับลิง
ที่ไหน
อันนี้เป็นวัว ขึ้นเลยขึ้นเลยนี่เป็นวัวครับ วัว มันเป็นไรมันมันมันเป็นปูนปั้น ว้าว
ที่ไหน
ครับขึ้นเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เอา
ขึ้นได้ไหม
สาว อุ้ย
ไดโนเสาร์ครับ
อุ้ยลูกสาว อุ้ย ลูกสาว
ครับ หน้าโรงเรียนอนุบาลดารานะครับ
ช้างเหรอ
ช้าง โอ้
นี่ นี่
ไม่ใช่
ว้าว
ไม่
Okay.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไปไหนไดโนเสาร์ไปไหน ไดโนเสาร์ไปไหน โอ้ เฮ้ย
โอ้ย นะครับ
ครับ ปิดปิดแมสด้วยปิดแมสด้วย
เฮ้ย
อืม ลงมาได้ยังครับลงมาได้หรือยังครับ ลงมาได้หรือยังครับ ขึ้นเลยขึ้น ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้ยขึ้นหมี โอ้ขึ้นหมีแล้ว ขึ้นหมีแล้วครับ โอ้ขึ้นหมีแล้ว